สวัสดีครับวันนี้มากินก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บน้ำข้นครับในเมืองกาฬสินธุ์นะครับวันนี้นะครับ สลับ มีเกาเหลาเลียดหมูขายด้วยเฮียสมชายเจ้าเก่าครับชื่อร้านครับ ก๋วยจั๊บน้ำข้นธรรมดา50 บาทพิเศษ60 บาทครับอันนี้มีข้าวต้มปลาด้วยครับข้าวต้มเครื่องก็มี เนี่ยบรรยากาศในเมืองกาฬสินธุ์ทางเข้ากาฬสินธุ์พลาซ่าครับทางเข้าห้างพลาซ่ากาฬสินธุ์เยื้องๆตลาดทุ่งนาทองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ ใกล้ๆปั๊มน้ำมันเชลนะครับ ใจกลางเมืองกาฬสินธุ์เลยถ้าใครอยากจะมากินก็ นี่ครับ บริเวณทางเข้าเนี่ยแถวตลาดร่วมใจการเกษตรเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับ ที่เห็นป้ายอย่างเงี้ยครับ ประตูทางเข้า ตลาดเกษตรแล้วก็ ถัดมาก็จะเห็นร้านแกเลยครับนี่ร้านเฮียสมชายเจ้าเก่าครับ วันนี้ผมจะมาซื้อก๋วยจั๊บกินนะครับ สวัสดีนะยายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ ยายอันบอกท่านผู้ชมฟังแน่อันนี้เลียดหมูหรือเลียดหยังนี่ยายเนี่ย เลียด
อันนี้มันเป็นเลือดไก่ค่ะ
โหเลียดไก่
ค่ะถ้าเลือดหมูน่ะมันอยากมีกลิ่นลูกค้าบ่มักค่ะ
โอ้ ครับ อันนี้ตับอันนี้ตับมันบ่ยาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้หมูกันบ่
อันนั้นหมูก้อนค่ะหมู
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบครับอันนี้
ก้อนอันนี้หมูกรอบค่ะ
ครับผมอ๋อ ครับผม ประเภทร้านเพิ่นยายมาเปิดช่วงนี้มาแรงช่วงบ่าย 4ลงไปบ่
อัน5 โมงแลงค่ะ จ้ะ
โอ้5 โมงแลงก็เริ่มเปิดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าช่วงกลางเว้นนี่ถ้าเพิ่นได้เปิดนะท่านผู้ชมต้องมากินช่วงบ่าย5 โมงแลงมันสิเริ่มมาตั้งรถกับอยู่รถมาตั้งแถวนี้แล้วมาขาย
ค่ะ
นะครับ เพิ่นสิขายพวกก๋วยจั๊บพวกหยังนี่แหละมื้อนี้ผมก็จะมาซื้อก๋วยจั๊บน้ำเพิ่นครับ แล้วยายขายตามป้ายเห็นบ่ยาย
อัน
พวก ขายพวก
จ้ะ
ก๋วยจั๊บเกาเหลาเลียดหมูเนาะ
ค่ะมีหยังก็ใส่ให้หมดค่ะนอกจากอันลูกค้าว่าสิบ่ใส่นั่นใส่นี่เนี่ยค่ะ
ครับ ครับอ๋อ
เครื่องแน่นๆเลยค่ะ
ครับผมอ๋อที่ เขาท่าไป
ค่ะให้กินอิ่มค่ะ
ครับ ครับ ก๋วยจั๊บร้านนี้ผมท่านได้มาซื้อมาท่านได้ซื้อมาท่านได้เคยซื้อกินนะกับเพิ่นนักเทียก็เลยลองมาซื้อกินเบิ่ง <laughs> มันจะแซ่บทุกเทียผมไปกินแล้วฟังน้ำหุ่นนะยาย
ค่ะ ค่ะมาลองซิมเบิ่งค่ะ
ครับผม
มีหมูแผ่น
อ๋อนี่บ่ยายหมูแผ่นโอ้หมู
ค่ะ ค่ะ ใส่ให้ได้หมดทุกอย่างจ้ะ
ครับผมอ๋อที่
อันนี้มาเปิดร้านใหม่เกี่ยมบ่ทันปานใดจ้ะ
อ๋อบ่ครับอ๋อที่ เขาท่า
ค่ะ ลวกอันแบบ เฮ็ดสดๆจังซี่ค่ะลวกเทื่อละหน่อย
ยายอย่าลืม ถ้าก๋วยจั๊บผมอย่าลืมเอาเลียดไก่ใส่น้ำเด้อยาย
จ้า
ครับผมผมมักอยู่ นะครับ ก๋วยจั๊บเป็นเส้นมามีบ่ยายเป็นเส้นแบบ
อันนี้ค่ะอันเป็นเส้นหลอดค่ะ
เป็นเส้นหลอดแบบนี้เลย
ค่ะ
อ๋อนี่มันเป็นเส้นครับครับโอเคครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม อ๋อ
แบบใส่เครื่องบ่ได้นับดอกแบบยุบใส่ยุบใส่เลยค่ะ
นี่บ่ยาย โอ้นี่บ่ครับโอ้ที่
ค่ะ
เออ ปลาถั่ว
แต่ใส่ยังจีน
ครับ อ๋อนี่บ่
ค่ะ
เบิ่งท่านผู้ชมครับเพิ่นเบิ่งใกล้ๆเนาะโอ้นี่บ่ยายเออจังซี่เออ
ค่ะ จ้ะ
ครับผมโอ
ก็สิต้นหอมผักชี
้ ครับผมเอ
ค่ะ
อ
ขออนุญาตใส่มือ
ครับครับบ่เป็นหยังยายเอาเลยยายบ่ต้องอายท่านผู้ชมครับ โอ้เนี่ย อาจจะเป็นน้ำสีแบบนี้บ่ยาย
ค่ะน้ำข้นค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปยายเออเพิ่นเบิ่งเออนี่ครับท่านผู้ชมครับหน้าตาครับน่ารับประทานมากๆเอาใส่ให้ไข่ต้มมายายนี่
ค่ะ ค่ะไข่เป็นไข่จ้ะ
เอ้ย อ๋อไข่ต้มโอ
ใส่ไข่อันไข่ข้าวต้ม
้ นี่ครับบรรยากาศครับผม
ค่ะ
โอ้
ถ้าประมาณนี้ก็
หมองเพิ่นสิขายนี่
ถ้ามาประมาณนี้ก็60 บาทค่ะ
แม่นบ่ยายประมาณนี้
ค่ะเครื่องแน่นๆ50ก็ลดลงหน่อยนึงค่ะ
ครับครับโอ้เข้าใจแล้วครับบัดนี้ ครับผู้ใดมากินนี่ก็แล้วหจกที่เอ็นมอเตอร์ครับนี่ คือเพิ่นสิขายอยู่ข้างหน้าหจกที่เอ็นมอเตอร์ขายรถมอไซค์เลยครับนี่ ศูนย์ขายรถมอไซค์ครับนี่ นี่แหละขายรถมอไซค์พวกยามาฮ่าพวกนั้นนะครับ บรรยากาศนะครับ ในเมืองกาฬสินธุ์ครับนี่ เดี๋ยวมากินกันเขา ครับหน้าตาน่ารับประทานมากๆครับผม ก๋วยจั๊บ นะครับผม ปรุงเครื่องครับ โอ้พริกผงหนาเผ็ดมากๆครับพริกผง
แล้วก็ที่คนๆน่ะเป็นน้ำจิ้มข้าวต้มปลาข้าวต้มเครื่องจ้ะข้าวต้ม
แน่นบ่ครับโอ้ต้องลองชิมมันก่อนนะท่านผู้ชมว่ารสชาติมันเป็นจังไดแบบ
จ้ะ อันนี้สิเป็นน้ำส้มอันนี้น้ำจิ้มปลาจ้ะข้าวต้มปลาค่ะ
บ่ใช่ โอ้ติ อ๋อครับ
จิ้มบางน้ำซุปก่อนค่ะ
ครับ ต้องชิมมันน้ำซุปก่อน ชิมมันน้ำซุปมันก่อนครับ ว่าเป็นรสชาติแบบใด เขาท่าด้วยครับท่านผู้ชม เขาท่าครับแซ่บอยู่ครับ อร่อยมากครับแซ่บๆครับ สุดยอดเลย สุดยอด พริกนี้เผ็ดดีๆครับพริกเนี่ยเผ็ดมากเลยเผ็ดดี เนี่ยครับ มีหมูด้วย หมูเนี่ยปั้นเป็นก้อนนะ นี่หมูครับ นี่เป็นเลือดไก่ครับผม แล้วก็จะใส่หมูกรอบด้วยครับเนี่ยครับหมูกรอบก็ เนื้อหมู ตับหมูครับตับ ก็ไข่ต้มครับผม เนี่ย สุดยอดมากเลย เป็นก๋วยจั๊บก็สุดยอด เนื้อหมูจะปั้นเป็นก้อนกลมๆครับนี่ โอ้มีหลายอย่างครับหลายอย่างเลย คุ้มค่ามากครับ ราคานี้ ขออภัยครับเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันนี่ไหม ใกล้ถนน ผมก็เพิ่งเคยกินแล้วว่าก๋วยจั๊บแบบใส่ไข่ต้ม <laughs> ใส่หลายอย่างใส่ทั้งหมูกรอบแบบเพิ่งเคยกินเนี่ยปกติกินอยู่ร้านอื่นกับ เขาจะใส่แต่โครงหมู มันนี่เพิ่นใส่หลายอย่างครับร้านนี้ บ่ได้ปรุงใส่แต่น้ำส้มเนี่ยครับ น้ำส้มบ่ได้ใส่ น้ำส้มน้ำตาลบ่ได้ใส่ ใส่ซ้ำนี่ใส่แต่ผมจะบอกพริกกับน้ำปลา ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศครับหันมาข้างพี่ <laughs> ข้างๆร้านเพิ่นมีข้าวมันไก่พร้อมนะครับ ขายข้าวมันไก่พร้อม นี่ครับ ข้างร้านเพิ่นครับจะขายข้าวมันไก่พร้อมครับ ถัดมาเป็นร้านก๋วยจั๊บเพิ่นครับ นี่ข้าวมันไก่พร้อมอยู่ข้างร้านร้านมิดไนท์ไก่ ตอนโคราชครับ นี่ ไก่ข้าวมันไก่พวกไก่ดำตุ๋น ยาจีนครับนี่ เขาเอาขาย เสียงนกก็หลายหลายเสียงนก <laughs> เสียงนกเอี้ยงครับมากำลังเขานอน กิน เดี๋ยวบรรยากาศหันมาฟังนักผีเบิ่งครับ <laughs> คนที่รับชมนะครับ